เอเมน ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราเข้ามาเพื่อเราจะต้องการที่จะฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ ฟื้นความชื่นบานของเราขึ้นใหม่ ไม่ว่ารอบข้างจะเป็นยังไง แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน หรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกเทศก็ขาดไป ทุ่งนาไม่ได้เกิดอาหาร ฝูงสัตว์ขาดไปจากคอกและไม่มีฝูงวัวในในโรงวัว ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ เป็นเวลาที่เราจะเข้ามา เข้าใกล้พระเจ้า รับพระเมตตาของพระองค์ด้วยกันในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระองค์ ดุจดังน้ำค้าง ดังน้ำค้างที่แสนชื่นช่ำพระเมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้งในทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุด ดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้า พระองค์เป็นสายธารแห่งชีวิตหลั่งไหลมา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดา ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำ ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ ข้ามั่นใจ ทรงเป็นโลล้อมชีวิตข้าในยามข้าล้มทุกข์ร้อนลำบากพระองค์ฉุดมือและดึงข้าไว้ ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลา ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญ
ญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายก
ขอที่ประชุมยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ
พระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกวันคืนชีวิตของเรา เอเมน
ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
ขอบคุณพระเจ้าเราจะร้องเพลง ถวายนมัสการแด่พระเจ้าในตลอดวันคืนชีวิตของเราทุกคนนะคะ พระคำของพระเจ้ากล่าวว่าพระเจ้าทรงดีต่อคนทั้งปวงที่คอยท่าพระองค์อยู่ และทรงดีต่อคนที่แสวงหาพระองค์เป็นการดีที่จะหวังใจและรอคอยความรอดของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะเรารอคอยความรอดจากพระเจ้าเพราะเราเห็นราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเราเอเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของเราทุกคนขอบคุณพระองค์ เราจะนมัสการด้วยกันราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่
ราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่พระมหาล้ำเกินใคร
เอเมน
พระองค์ท พระนามงดงามล้ำค่าพระเมตตา
ราชกิจของพระองค์
ราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่พระเมตตาล้ำเกินใคร พระองค์ทรงพระนามงดงามล้ำค่า ยะโฮวายิเร ยะโฮวายิเร ผู้ทรงเตรียมทุกอย่างวางใจพระองค์พระสัตย์ซื่อนิรันดร์ราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่พระเมตตาล้ำเกินใคร พระองค์ทรงพระนามงดงามล้ำค่ายะโฮวายิเร ยะโฮวายิเร ผู้ทรงเตรียมทุกอย่างวางใจพระองค์พระสัตย์ซื่อนิรันดร์
สุดท้ายด้วยกัน
ราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่พระเมตตาล้ำเกินใคร พระองค์ทรงพระนามงดงามล้ำค่าพระเมตตา
ดำเนินกับเรา
ทรงดำเนินกับเรา ทรงประทับใจทุกทาง ทรงเข้าใจใจของเรา พระทรงเข้าใจ ทรงรู้ว่าเราอ่อนไหว ทรงรับสภาพมนุษย์ มาทุกข์ด้วยการทดลอง ทรงบริสุทธิ์ สถิตกับเราชิดใกล้กับเราสถิตกับเราอิมมานูเอล สถิตกับเราชิดใกล้กับเราสถิตกับเราอิมมานูเอล อิมมานูเอล ทรงดำเนินกับเรา ทรงประทับไกลทุกทาง ทรงเข้าใจใจของเรา พระทรงเข้าใจ ทรงรู้ว่าเราอ่อนไหว ทรงรับสภาพมนุษย์ มาทุกข์ด้วยการทดลอง ทรงบริสุทธิ์ สถิตกับเราชิดใกล้กับเราสถิตกับเราอิมมานูเอล สถิตกับเราชิดใกล้กับเราสถิตกับ เราอิมมานูเอลสถิตกับเราชิดใกล้กับเรา สถิตกับเราชิดใกล้กับเราสถิตกับเราอิมมานูเอลสุดท้ายด้วยกันสถิตกับเรา สถิตกับเราชิดใกล้กับเราสถิตกับเราอิมมานูเอล อิมมานูเอล อิมมานูเอล อิมมานูเอล
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เชิญที่ประชุมนั่งลงค่ะ ข้าพเจ้าหวนคิดขึ้นมาได้ ข้าพเจ้ามีความหวังขึ้น เมื่อคิดได้ว่าความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้ง และพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก ให้เราลองนึกถึงภาพ พระเจ้าผู้ทรงเป็นแม่ไก่ กกเราไว้ใต้ปีกของพระเจ้า โอ้พระเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ เรารู้สึกอบอุ่นในจิตใจ เรารู้สึกเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ ขอทรงซ่อนเราไว้ จากอันตราย ขอทรงซ่อนเราไว้ในพระคุณของความรักของพระเจ้า เราจะนมัสการพระเจ้าเพลงนี้ด้วยกันค่ะ ซ่อนข้าไว้
ซ่อนข้า ไว้
ภายใต้ปีกของพระองค์
ใต้ปีกพระองค์ ปกคลุมข้า ในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ยามข้า สงบ ในพระเยซู โดยฤทธิ์อำนาจ ข้ายอมละไว้ เมื่อพายุพัดมา เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำราม เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า
จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอที่ประชุมยืนขึ้นค่ะ นมัสการพระเจ้าด้วยกันเมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำรามเราจะไม่กลัวใดๆ
เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้
สุดท้ายด้วยกันเมื่อพายุพัดมา
เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
ข้ายืนอยู่ได้
เพราะทรงเป็นพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าเราจะรับกำลังที่มาจากพระเจ้า ยืนอยู่ได้เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราทุกคน ขอบคุณพระองค์
พี่น้องที่รักครับ อย่างที่ได้กล่าวบ่อยครั้งว่าพระเจ้าไม่เคยสัญญาว่าเราจะไม่เจอพายุ แต่ทุกครั้งที่เราเจอพายุ พระองค์ทรงประทับอยู่ด้วยเสมอ อย่าเป็นเหมือนกับสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเมื่อพายุเกิดขึ้น และสาวกแสดงความเชื่อออกมา โดยพูดกับพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าพระองค์ไม่ห่วงข้าพระองค์บ้างหรือ บทเพลงแรกที่เราได้ร้องเมื่อสักครู่นี้เป็นบทเพลงที่บอกว่าพระองค์ทรงห่วงข้าหรือไม่ บางคนในท่ามกลางวิกฤตการณ์เราสูญเสียบางอย่างไป สูญเสียคนอันเป็นที่รักสูญเสีย ธุรกิจของเราสูญเสียบางเรื่องลงไปแต่พี่น้องที่รักครับ ขอเพียงมีพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ด้วย เมื่อพายุพัดมาฟ้าคำรามเราจะบินขึ้นอีกครั้งครับและบินขึ้นไปด้วยปีกอย่างนกอินทรี เมื่อพายุพัดมา และฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า ใช่แล้วครับเรายืนอยู่ได้วันนี้เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงยืนอยู่เคียงข้างเราเสมอเอเมนไหมครับเอเมนเชิญนั่งครับ